สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้า
ขอต้อนรับสู่ไม้ใหม่นะจ๊ะ
เย้ เหมือนเด
สองิช่องนะจ๊ะ
ม ลงสองช่องเหมือนเดิม เพราะว่านี้ต้องรัดคิวมาเลยจริงๆทุกคน
อืม
กับซิงเกิลโซโล่ของน้องมาเบ
อืม โลกของมาเบ ล
ล
ที่มีพระเอก MV เป็น
น้องเก่ง
<laughs> ก็อย่างที่รู้ว่า
ก็เป็นติ่งอ่ะ
เราแอบติดตามน้องเก่งอยู่ห่างๆไม่ห่าง
ไม่แอบ
<laughs> ก็ไม่แอบด้วยไม่ห่างด้วยก็ติดตามอยู่ตลอด
ติดตามแบบตะโกน แล้วก็ติดตามแบบบอกทุกคนบนโลกใบนี้ว่าฉันชอบเขามาตลอดทุกคน
ใช่ จริง พยายามจะหาเวลาว่างมากทุกคนเวลาน้องมีอีเวนต์ต่างๆหรือมีอะไรเกี่ยวกับแบบให้ซื้อของร่วมกิจกรรมเราพยายามจะทำทุกอย่าง
เต็มที่ตลอด
แต่แค่เราไม่ค่อยว่างแค่นั้น
ใช่แต่เคยมีโอกาสได้เจอน้องครั้งหนึ่งตอนที่แบบน้อง
ใช่ วิมันอ่ะ
โปรโมทวิมานหนาม โชคดีมากที่แบบเดินออกมาจากโรงแล้วก็เจอกันพอดี
<laughs> จริง
จังหวะหยุดหายใจเธอเข้าใจคำนี้ปะ
น้องยังหันมาสบตานิดนึง
จังหวะตกหลุมรักพอได้พูดแบบว่าน้องเก่งสู้
<laughs> เก่งโตๆนะ
ๆ มึงกูแบบฟินอะ
น้องเก่งอะครับ
ใช่ ส่วน PiXXiE ทุกคนไม่ต้องงงเลยเพราะพวกเราก็คือตัวจริง
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
เราเป็นแฟนคลับถ้าใครอยากดู react ทั้งโซโล่ของทุกๆคนที่ครบไปดูช่องน้องไม้ได้แล้วขึ้นให้นะคะ
ใช่จ้าทำให้
ไปดูได้เพราะว่าในคลิปพวกนั้นมีพี่อ้อมอยู่ด้วยแค่ไม่ได้มาลงวอดวายแค่นั้นเอง
จริง
จริงๆ คือเป็น
ติ่ง
FC ของพิกซี่แล้วคอนเสิร์ตก็ไปงานก็ไปต่างๆนานานะคะ ก็คือตัวจริงทั้งหมดซึ่ง
เป็นผู้ผิดเสื้อน้อยกันสองตัว
ถูก
<laughs> จริงพวกเราเป็นผู้ผิดเสื้อน้อยพยายามจะโบยบินอยู่ทุกคนแต่มันบินไม่ค่อยขึ้น
ถูก จริง แล้วว่าตื่นเต้นมากกับซิงเกิลเพราะว่าเป็นคิวสุดท้ายของน้องๆ
<laughs> ใช
และ หลั่งจากแบบเจ้าอิงกบบทสนทนาเนาะ
บทสนทนา
เจ้าพิมมาอาชู
มาอ่ะชู
มาที่มาเบลนะคะกับ Heartstopper นั่นเอง
คือแบบ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเนี้ย
มาก
เราทำช้าทุกคนแต่ว่าเราหนี
ใช่ใช่
spoil สุดฤทธิ์ก็คือยังไม่โดน
ใช่ไม่ก็ยังไม่โดน
รู้แค่นั่นแหละว่ามีพระเอก MV เป็นน้องเก่งแค่นั้น
ว่า อืม
เพราะว่าเรา follow ของทุกทางมันก็หนีไม่พ้นจริงๆ
ใช่
ทั้งมาเบลทั้งน้องเก่ง
ไม่เก่งมันยังไงก็ต้องเห็น story บ้างอะไรบ้าง
มันก็เห็น ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราจะทำด้วยกันก็เลยแบบ พยายามไม่
พยายาม
เนาะ
แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็มาดูมาร่วมรุ้นไปด้วยกันว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนอะเพราะตัวมาเบลก็
ตื่นเต้นอะ มาหวีดมาหวีด จริง
เราก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่า
จริงเป็นเด็ก all rounder อ่ะ
ใช
จริงๆไม่รู้เลยอะว่าจะเป็นสไตล์แบบใด
่ ว่าจะมาในรูปแบบไหน
เพราะว่าจริงๆน้องได้หมดเลย ก็เดี๋ยวมาไปดูกันนะคะ
จริง
แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทั้งสองช่องไม่ว่าจะดูคลิปนี้ที่ไหนนะคะทุกคนฝากด้วยจ้า
ใช่จ้า
พอไหม
พร้อมมาก
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ อุ๊ย ทำนองดูสนุกมาก
เธอกำลังกังวลอะไรใช่ไหม
โอ้ หุ่นว้า
โอ
ไม่ต้องกลัววัน
้
เหมาะมาก
นี้ฉันจะทำให้เธอเข้าใจ
โอ้ย feel ไอ้นี่เลยอ่ะ
ระวังตัวไว้ด้วยเธอเองก็ไม่ค่อยเบาเท่าไร
เร็วแรงทะลุนรกอะไร feel เนี้ย
ฉันเข้าใจ
เออ
โอ้คนอย่างเธอต้องเจอกับฉัน I'ma make it real
โอ้โห
ทำไมเซ็กซี่อะไร
life.
ขนาดนั้นนะ
Why don't you come closer? My love will get you pleasure.
โอ้ยมาเบลแม่งสวย
เป็นอีกแล้วแบบนี้เธอเองก็รู้
สวยเกินอ่ะโอ้โห
ใจ Tell me what you want. Now let's make it harder. จะทำให้เธอหยุดหายใจจะไม่
ทำไมเราไม่อยู่ใน MV วะ
แม่งเอ้ยโอ้โหหล่อมากเก่งลูก
ไหวเธอต้องไม่ลืมฉันเธอต้องไม่ลืมฉันเธออย่าโกหกตัวเองเลยชีพจรของเธอมันฟ้อง้ห้ามทำฉัน
เลิศ วู
'Cause nothing gonna stop me now. I'm your heartstopper.
วู้
ฉันกับหัวใจเธอแบบนี้จะไม่ช้าและค่อยหยุดไป my baby.
โอ้แล้วเป็นคนเซียเพียว สูงมาก
I'm your heartstopper.
อื้อหือ
โอ้โหอยากเอฟชุดมาก
เตรียมใจไว้เลยเพราะตอนนี้ฉันจะทำให้เธอเป็น my baby.
โอ้
อื้อหือ
เก่งนี่เคมีสา
Come on, let's play this game, it's harder.
ธามากโอ้
ทำไมระวังระวัง
สวยอะ
game over ก็เห็นว่าเธอมันแค่ใน player แต่เธอไม่ไหว
โอ้โห
don't be a loser. Don't get hard to get, I'm hard to forget นะเธอถ้าเธอยังไม่รู้
มาเบล ลูก
เพลงเท่มากเลยเนาะ
ก็จะทำให้รู้ไปจำเอาไว้ว่าเธอต้องไม่ลืมฉันเธ
โอ้โห
อต้องไม่ลืมฉันเธออย่าโกหกตัวเองเลยชีพจรของเธอมันฟ้องห้ามทำฉัน
สวยมากอะทำไงดี อื้อหือเก่ง
'Cause nothing gonna stop me now.
ว้า ว
I'm your
โอ้
อ้าย
ยดี
โอ้ยเก่งผัวมากลูก
หัวใจเธอแบบนี้จะไม่ช้าและค่อยหยุดไป
ดีมากดีมาก
my baby.
โอ้โห
I'm your heartstopper.
มึง
เตรียมใจไว้เลยเพราะตอนนี้ฉันจะทำให้เธอเป็น
โอ้ ย
my baby.
ดีอ่ะ
โอ้สวยมาก
Need a CPR, baby.
จบ
Ooh, 'cause now I'm gonna
ต้อง CPR แม่แล้วตอนเนี้ย
อืม
จะเป็นลม
จริง จบ
body สวยมาก
อือหือนี่ล่ะ
ว้าว
เออลาด วู้
เยี่ยกูปวดหลังนางกอล์ฟขึ้นมาเลยอะท่าแบบแซ่บมาก ให้เรียกว่าท่าแมงป่อง
หัวใจเธอแบบนี้
จริง
จบ
ก้นกระดกเวอร์
หยุดไป my baby. I'm your heartstopper.
ดีอ่ะ
เตรียมใจไว้เลยเพราะตอนนี้ฉันจะทำให้เธอเป็น my baby.
โอ้โหนี่ก็เกิน
โอ้ยอยากดูเข็มจีราแล้วว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> เพิ่งเปิดกล้องมา
เพิ่งคิวแรก โอ้โห ดีเนาะดีเลยอ่ะดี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 
เปิด โอ้
ดีจริง
โอ้ ทุกคน
ลิท ทำถึงเกิน
ทำถึงมา
ลิททำถึงเกิน
ก คือแบบเป็นคนที่มีcharisma สูงมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือการจะเอาใครสักคนมาประกบมาเบลอะมันเป็นโจทย์ที่ challenge มากนะทุกคน
ที่สุด ยาก ยากมากนะเอาจริงๆจริง
ถ้างั้นคนนั้นเขาจะจม
<laughs> มีไม่กี่คนที่ประกบได้อย่างที่เคยเห็นมาปอร์เช่มาแล้วคนหนึ่งแต่เก่งที่เราเห็นรู้สึกว่า
ปอเช่ และน้องเก่งได้ผ่าน
ผ่านทุกคนก็อย่างที่พี่อ้อมบอกมันยากจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติผู้ชายคนนั้นมาทุกผู้ชายทุกคนในศิลปินอะเขามีเสน่ห์อยู่แล้วแหละแต่แค่เสน่ห์ของมาเบลมันแบบล้นเหลือเกินเกินจริงๆอะทุกคน
จริง มันเกินบาร์ไปไกลมากทุกคนน้องไม่ต้องขยับยังแบบ
<laughs> จริง
เหลือล้นน่ะใช้คำนี้ได้จริงๆ
จริง แล้วพอเก่งมาก็คือแบบโอ้ยดีมาก
สะใจว่ะ คือเหมือนแบบเป็นปีทองของน้องทั้งคู่เลยฉันรู้สึกนะ
อืม
อ่ะเราอาจจะไปแอบด้วย เพราะว่าเราตามทางพิกซี่ทางตามทางน้องเก่ง
มันเก่ง
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นปีทองของเขาจริงๆ
ใช
ทั้งสองคนเลย
่
แล้วก็แบบเป็นเคมีที่ว้าวมั้ง ฉันว่าฉันเซอร์ไพรส์อะแล้วก็แบบดีใจนะที่แบบน้องแบบได้มีโอกาสมาแบบ collab กันแม้จะเป็นแค่อ่ะพระเอก
อืม
MV ได้มีผลงานด้ว่ยกันแต่แบบแกซีนสั้นๆเลื้อยๆตรงนั้นอะ
ใช แต่ดีมาก อีซีนที่ยืนแบบ
ฉันเห็นอะไรบางอย่างเธอคิดออกมาว่าแบบเฮ้ยมันได้มากเลยอะ
คืออยากเห็นเล่นละครด้วยกัน
คู่นี้คือมันได้นี่หว่า
คือได้จริงๆคือแบบ
จริงน้องเก่งเนี่ยเป็นคนเคมีสาธาอีกคนนึงเลยของวงการนี้ทุกคนจะหาว่าอวยก็อวย
จริงจริงจริง คือ ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเก่งมันหายไปอยู่จากไหนมาตั้งนาน
จริง
หายไปไหนมาตั้งนานพี่เพิ่ง
เมื่อเขาถูกค้นพบแล้วก็จะถูกค้นพบตลอดไปเหมือนเยมินของเรานี่แหละ
จริง คือดี
กับท่าแมงป่องก้นกระดก
มาก
ใครจะ challenge ก็เอาเท่านั้นน่ะ
คือแบบ อยากเห็นบนเวทีเหมือนเดิม
มึงปวด
<laughs> ก็คือยังยืนยันเหมือนเดิมว่ายังอยากเห็นบนเวทียังอยากเห็น
ปวดหลังอะ
on stage ของโซโล่ของพิกซี่ทั้งสามคนเลย
แล้วเป็นคน body สวยมาก
อืม
คือเป็นคน carry ทุก look อยู่อะ
จริง
ซึ่งมันไม่ง่ายนะทุกคนแล้วเพลงมันมีความแบบว่าเป็น
มันไม่ใช่ทุกคนจะแต่งได้
vibe เท่ๆ มีความเป็นแบบ feminine ด้วย แล้วก็มีความเท่ด้วย มันมีความแบบ
ไม่เคย
สาวเก๋สาวแบบ
จริง ไม่
กากกั้นแบบยั่วๆมึงแบบ
มันเป็นเพลงที่ทุกคนร้องตามได้ยากนะแต่พอฟังแล้วมันติดหูแล้วพอดู
เนาะ
MV ไปด้วยเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันอยากดูอยากฟังไปตลอดจนจบอ่ะ
ส่งเสริม จริงเพราะว่ามันเพลินตามากแกมันแบบ
อืม จริงเพลินมาก
มันแบบเพลินตามาก แล้วแบบด้วย story ของเรื่องราวมันก็แบบเออเล่าเคลียร์เล่าง่ายอะ
จริง ดีอ่ะดีไม่รู้จะพูดอะไรเลยนอกจากดีคือแบบ
ชอบมาก ชื่นชมลิจริงๆเนาะถือว่าแบบตลาด T-pop แบบ
คือทำถึง เลือกใช่เลือกคนมาได้ดีเลือกแบบรู้อะว่าแบบถ้ามันมาคู่กันแล้วมันจะเกิดอะไรบางอย่างคือแบบเก่งมากฤทธิ์
ชอบอะ จริง ใส่แบบเขาก็เก่งสมชื่อจริงอะ
ชื่นชม อืม
เก่งทั้งทีมงานเก่งทุกอ่ย่างเลย
ใช
แล้วมาเบลเอาอยู่มาก คือแบบเอาจริงๆนะ อย่างที่น้องไม้บอกเพลงอาจจะแบบว่า ต้องใช้ระยะเวลาในการฟังนิดนึงแต่เพลงแบบเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องร้องได้ทุกคนแต่เราเต้นได้
ใช่ ใช่
มันจะเปิดอยู่ตามผับ
ใช่มันจะอยู่แถวนั้น
คิด feel ออกปะแล้วเราก็จะแบบ dance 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 พอเพลงขึ้นปุ๊บเราก็จะแบบได้เลื้อยได้อะไร
ใช่ ทุกคนน่าจะอยากสะบัดผมตามมาเบล
แต่ถามว่าเราร้องได้ทุกท่อนไหมคือไม่นะ
ไม่
เราไม่ต้องเป็นโอ้
น่าจะท่อนฮุกแหละที่ทุกคนจะสะบัดผมตามมาเบลไปตลอด
โจ มันแบบคำซ้ำๆแล้วก็ติดหูมาก
ดีมาก จริง
ดีมากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเด็กกันทั้ง 3 โซโล่เลยแล้วก็แบบทางน้องเก่งทั้งอะไรด้วยเนาะพิกซี่เองด้วยคือรู้สึกว่าแบบดีใจที่ได้เห็นโซโล่น้องครบๆแหละแล้วก็คิดว่าแบบในโอกาสหน้าน้องไปออกอีเวนต์หรืออะไรคงได้มี
ทั้งสองคนนะใช่ ใช่ มีบ้างที่จะมาโชว์
timing ในการโชว์ stage ของโซโล่ตัวเองเพิ่มมากขึ้น
หรือไม่ก็คอนอื่นๆที่แบบอาจจะมีเวลาที่สละเวลามาสามโซโล่เพราะอย่างที่ทุกคนรู้เนอะน้องสามคนมันไม่ได้เปลืองเวลามากขนาดนั้นในการสละมาทำโซโล่เพราะ
จริง ถูก จริง
แต่เพลงน้องอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเพลงน้องแม่งทุกเพลงอ่ะมันก็เลือกยากอ่ะในคอนเสิร์ตคอนหนึ่งอ่ะที่จะเลือกมาแค่ไม่กี่เพลงเพื่อมาโชว์ให้เราดู ก็เดี๋ยวจะติดตามถ้าอยากดูเต็มๆก็น่าจะต้องเจอคอนสองแหละ
จริง อุ้ยมาเหอะมาได้เลยเริ่มฟังอยู่ไหมคะค่ายลิฟ
มาได้เลยจริง <laughs> จริง
เพราะคิดว่าแบบน้องในปีนี้ฉันว่ายังจะมีซิงเกิลอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะเพราะว่ายังไม่หมดปีเลยรู้สึกว่าแบบคิดถึงอะไรใหม่ๆจากพิกซี่เหมือนกันเพราะทุกครั้ง่ก็คือปล่อยอะไรมาเราชอบหมดอยู่แล้ว
อย่าง ใช่ ใช แล้ว challenge ปังทุก
และนี่ก็เป็นช่วงของโซโล่อยู่เนาะก็ไป support เด็กๆกันนะคะทั้ง 3เพลงเลยนะทุกคนอยากดู
ใช่จ้า
reaction เต็มๆตามดูช่องน้องไม้นะจ๊ะ
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย